สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการซอยผมนะครับ เป็นทรงผมออกสไตล์โมเดิร์นนะครับ ทรงผมซอยนะครับ อาจารย์วันดีสร้างความทุยนะครับกำหนดช่อแรกที่ช่วง ใบหูด้านบนนะครับ ช่อแรกนะครับ ตัดให้เข้ารูปเข้าทรงเสร็จแล้วกำหนดความทุยได้เสร็จแล้วก็ตัดช่อล่างลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ตัดจากข้างล่างเชื่อมไปหาด้านบนนะครับ ทรงผมก็จะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ เป็นซอยเท่าๆกันทั้งศีรษะนะครับ ผมด้านหน้าก็จะเซต ตั้งขึ้นได้นะครับ ปัดข้างๆนิดนึงนะครับ ทรงผมประมาณนี้ก็ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นทรงซอยนะครับทวิกกี้สั้นเรียกได้นะครับ ทรงซอยลากไซเปิดหูไว้จอนนะครับ ด้านหลังก็ตัดเหมือนคล้ายๆมันเล็ดนะครับ เป็นทรงผสมกันนะครับ ซอยเท่าๆกันทั้งศีรษะนะครับ ผมด้านบนก็ประมาณทรง drop cut นะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ เทคนิคการซอยนะครับ อาจารย์วันดีใช้หวียกตัดนะครับ แทนมือคีบนะครับ เทคนิคการตัดแบบนี้ก็ทำให้งานเรา ง่ายนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ การซอยผมนะครับ ผมก็จะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ ตัดความหนาออกเรียบร้อยเสร็จแล้วช่วงใบหู ช่วงจร ก็ควงไปหน้าไปหลังนะครับ ควงด้านหลังใบหูไปหาท้ายทอยนะครับเวลาเราควงใช้ปลายกรรไกรตัดควงอยู่นอกขอบผมนิดนึงนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะครับ ซอยผมเข้ารูปเข้าทรงเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เชื่อมด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ ให้ปลาย soft ขึ้นละมุนขึ้นนะครับ ทุกช่อนะครับ วางหวีตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะนะครับ ทุกช่อจะเชื่อมกันจะ balance กันนะครับ ผมก็จะดู soft ขึ้นละมุนขึ้นพลิ้วขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าไปสระผมเองก็จะเซ็ตทรงง่ายดูแลง่ายนะครับ ตรงจุดสถานที่ถ่ายทำคลิปนี้นะครับเป็นจุดบริการตัดผมฟรีตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ บริการตัดผมฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ ได้ตัดผมจริงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ต่างจังหวัดมีที่พักให้พร้อมนะครับ ทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ขอบคุณนายแบบด้วยนะครับ มาจากเขาใหญ่นะครับ นะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นทรงซอยสั้นนะครับ ซอยเสยซอย ออกสไตล์โมเดิร์นนะครับ ทรงนี้เซ็ตได้หลากหลายนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ